เราจะนำเรื่องการประมาณค่าไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรค่ะ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสิบ ข้อที่หนึ่ง ขีดเส้นใต้จำนวนที่สามารถใช้ค่าประมาณได้ พร้อมหาค่าประมาณที่เหมาะสมของจำนวนนั้น จำนวนที่จะใช้ค่าประมาณได้นะคะ จะเป็น จำนวนที่เป็นจำนวนสิ่งของเงินนะคะ จำนวนคน น้ำหนัก อย่างเงี้ยเนาะ ที่จะหาค่าประมาณได้ แล้วตัวที่หาค่าประมาณไม่ได้ล่ะคืออะไร หนึ่ง ปีพศ สอง วันเดือนปี สาม เบอร์รองเท้านะคะ สี่ ป้ายทะเบียนรถยนต์นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกนะคะ เราต้องดูตามความเหมาะสมเนาะ เอามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีการส่งออกไก่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตัน ที่สามารถหาใช้ค่าประมาณได้คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปีพศไม่ได้ ตัวนี้เป็นเดือนนะคะ ไม่ได้ ดังนั้นนะคะ ตัวที่หาค่าประมาณได้ก็คือน้ำหนัก ที่ส่งออกเป็นมีหน่วยเป็นตันนะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ตัน เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเท่าไหร่ดี ที่มันจะเหมาะสมในการส่งออกไก่นะคะ การส่งออกไก่ก็คือการส่งออกไปต่างประเทศ เราจะประมาณเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มสิบไหม มันจะดูน้อยไปนะคะ ดังนั้นในข้อนี้ครูมุกจะหาค่าประมาณเป็น จำนวนเต็มแสนเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจำนวนเต็มหมื่นก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ครูมุกจะหาค่าประมาณออกมาเป็นจำนวนเต็มหมื่นนะคะ นั่นก็คือ ห้าแสนสองหมื่น นั่นเอง อ่า ก็จะได้ออกมาค่ะ อ่า เดี๋ยวลบก่อน มีการส่งออกไก่ เราก็จะเขียน มีการส่งออกไก่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น ตัน อ่า นะคะ ข้อแรกเรียบร้อย ข้อที่สองค่ะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิเข้าถล่มชายฝั่งทะเลอันดามันของไทย ทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะ ตัวที่สามารถใช้ค่าประมาณได้คือจำนวนคน ห้าพันสามร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะ ในที่นี้ครูมุกจะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ห้าพันสี่ร้อย คนนะคะ มีผู้เสียชีวิต มีผู้เสียชีวิตประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คนนะคะ ให้หาค่าประมาณที่ใกล้เคียงกับจำนวน จำนวน ที่เขาให้มามากที่สุดนะคะ ถ้าครูมุกหาค่าประมาณเป็น ห้าพัน คนอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะน้อยกว่าที่เขาให้มาจริงๆ ใช่ไหมคะ ดังนั้นครูมุกจะเอาค่าประมาณที่มากกว่า แต่ก็มากกว่าไม่มากนะคะ ข้อที่สามค่ะ ในการประมูลเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ มีผู้ชนะการ การประมูลเลขหมาย ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า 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 นะคะ อ่ะ ในราคา หกล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นนะคะ จำนวนเงินค่ะ ที่จะสามารถใช้การประมาณค่าได้ หมายเลขโทรศัพท์ไม่สามารถประมาณค่าได้นะคะ ดังนั้นในจำนวนเงินที่ประมาณค่านี้นะคะ ครูมุกจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มหมื่นค่ะ ก็จะได้ หกล้านสามหมื่น นะคะ ราคาประมูลประมาณ หกล้านสามหมื่นบาท การจัดงาน Thailand Best Local Product สุดยอดสินค้าหลากหลายทั่วไทย หาได้ในที่เดียว ที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมมีผู้ชมงานตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาถึง ยี่สิบสี่ มิถุนา จำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น สี่พันสองร้อยสามสิบหก คน และมียอดขายสินค้ารวม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด บาท จำนวนคนสามารถหาค่าประมาณได้นะคะ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบหก คน มีค่าประมาณอยู่ที่ ครูมุกจะหาค่าประมาณ เป็น จำนวนเต็ม แสนนะคะ ประมาณ สองแสน คนนะคะ แล้วก็ยอดขายสินค้า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน บาท ข้อที่ห้าค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏอยู่ในตำบลพลวง อำเภอเขาคิชฌกูฏ จังหวัดนนทบุรี สองสองสองหนึ่งศูนย์ รหัสไปรษณีย์ไม่ได้ค่ะ มีเนื้อที่ สามหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ไร่ อ่า ได้ค่ะ เนื้อที่ ยอดเขาสูงสุดมีความสูง หนึ่งพันแปดสิบห้า เมตร ความสูงได้ค่ะ โอเคค่ะ เนื้อที่ประมาณ เนื้อที่ ประมาณ สี่หมื่น ไร่ค่ะ แล้วก็ความสูงประมาณ เขาคิชฌกูฏสูงประมาณ เอาอย่างนี้ดีกว่า เขาคิชฌกูฏสูงประมาณ อ่า สูงประมาณ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรค่ะ อ่า โอเคค่ะ เสร็จไปแล้วห้าข้อ ข้อต่อไปกันเลย ข้อที่สองใหญ่นะคะ ให้เติมคำตอบ อ่ะ โทรศัพท์มือถือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท โทรทัศน์ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท บ้านค่ะ สิบล้าน สิบล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท และก็ตู้เย็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จักรยาน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท จักรยานยนต์ ห้าพัน ห้าหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะคะ ในที่นี้ครูมุกจะหาค่าประมาณนะคะ ให้เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันทั้งหมดเลย ให้เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะคะ มีบ้านนะคะที่ครูมุกจะประมาณออกมาเป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม อ่า เต็ม เต็มแสนนะคะ เป็น สิบล้านสองแสน อ่ะ โทรทัศน์ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โทรศัพท์มือถือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ตู้เย็นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท จักรยานประมาณ ห้าพัน บาท จักรยานยนต์ประมาณ ประมาณ ห้าหมื่น บาท อืม สิ่งของที่ราคามากที่สุดค่ะ ราคามากที่สุดคือบ้าน ราคาประมาณ สิบล้านสองแสน บาท สิ่งของที่ราคาน้อยที่สุดคือ จักรยาน ราคาประมาณ ห้าพัน บาท เรียงลำดับราคาโทรศัพท์มือถือตู้เย็นและโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ ตู้เย็น และโทรทัศน์ค่ะ จากมากไปน้อย อ่า จากมากไปน้อยนะคะ เน้นย้ำว่าจากมากไปน้อย มากที่สุดคือตู้เย็นค่ะ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ รองลงมาคือโทรทัศน์ค่ะ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ สุดท้ายราคาน้อยที่สุดคือโทรศัพท์มือถือค่ะ ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่เราหาค่าประมาณไว้แล้วนะคะ จักรยานยนต์มีราคาประมาณ กี่เท่าของราคาจักรยาน อ่ะ เอามาเลยจักรยานยนต์ ราคาประมาณ ห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นกี่เท่าของจักรยาน จักรยานคือ ห้าพัน บาทค่ะ อ่ะ เราก็ตัดเลยค่ะ ห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าหนึ่งเป็นห้า ศูนย์ตัดศูนย์ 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 เหลือเท่ากับ อ่า สิบส่วนหนึ่งค่ะ ดังนั้นรถจักรยานยนต์มีราคาประมาณ สิบ เท่าของราคาจักรยาน ถ้าต้องการซื้อโทรศัพท์มือถือและจักรยานต้องจ่ายเงินประมาณ โทรศัพท์มือถือประมาณ หมื่นห้าพัน ค่ะ จักรยานประมาณ ห้าพัน ดังนั้นต้องจ่ายเงินประมาณ สองหมื่น ค่ะ โทรศัพท์มือถือประมาณ หมื่นห้าพัน และจักรยานประมาณ ห้าพัน บวกกันก็ประมาณ สองหมื่น ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสิบ ของเรา ถ้าเด็กๆคนไหนที่สงสัยนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจ หรือว่ามีเทคนิคแนวทางดีๆอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆคนอื่นก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจในเรื่องของการประมาณค่าจำค่าประมาณจำนวนเต็มสิบเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านก็กลับย้อนกลับไปดูที่คลิปก่อนหน้าได้เลยเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูมุกก็ขอจบการ อ่า นำเสนอแนวทางการทำแบบฝึกหัดเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ